อ่ะสวัสดีครับ นี่แม่บีปลู
เจอแตงโม
กแตงไว้แล้วแบบว่าลืมเก็บ ดูสิเป็นแตงยักษ์เลยอ่ะ
แตงโม
เดี๋ยวให้บีมเข้าไปเด็ดออกมาให้แม่บีแหวกทางให้บีมหน่อย
แตงโมหรือเปล่า น้องมีมองตอนแรกเหมือนแตงโม
ทิ้งไว้นานจัด
โอ้
ให้บีมเป็นคนหมุน โอ้โหบีม
วิ นี่แตงกวา
นี่แตงกวากินได้ไหมเนี่ย
แตงกวาหรือว่าฟัก
แตงยักษ์ บีมเด็ดเลยหมุนเลยหมุนใช่ป่ะบีสองมือสองมือ
คัน
มีหนามเปล่า
เขาจะมีตุ่มๆเนี่ยเป็นเหมือนหนามเนี่ยเป็นหนามเนี่ยเห็นปะเนี่ย
อ๋อ อ่ะบีมหมุนดิ หมุนให้รุดเลยเราจะเก็บ
ไม่ใช่แตงกวาแล้ว เจ็บจี
โอ้
ไม่รู้แท้มันจะมี
บิ๊กเบิ้มบิ๊กเบิ้ม
หนามอยู่ตรงนี้
บีมบีมบีมข้างบนยังมีอีกลูกหนึ่งนี่
ข้างบน
ใช่
โอ้
ใหญ่ไหมอันเนี้ย
ใหญ่เหมือนกัน
มีหนามหน่อยหนึ่งใช่ไหมบีม
ใช่ใช่
งั้นเราให้แม่
เขาจะมีหนามแบบตรงผิวเปลือกอะแต่พอเอามือลูบไปแล้วเดี๋ยวเขาก็จะหนามเขาก็จะหลุด
หลุด หมดยางหมดยางสำรวจให้ทั่ว นี่
นี่จริงเป็น
ปกติแตงกวาจะลูกเล็กนิดเดียวลูกไม่ใหญ่มากอันนี้เราทิ้งไว้นานเกิน แก่แล้วกินไม่ได้แล้ว แต่เอาไปเลี้ยงเต่าได้นะบีม
ใช่อันใหญ่ๆอะเต่าทอด
จำได้ป่ะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆที่บีมเคยเลี้ยงเต่าที่ค่ายสุรศรีอ่ะนี่แม่บีเขาปลูกตรงนี้อีกนะครับแตงกวา
นี่ยังลูกเล็กอยู่
ลูกเล็ก
นะ
นี่
นี่
มีหนามนะ
ใช่
อ๋อ
นี่ไง
อันเนี้ยโตอีกหน่อยก็เก็บกินได้
นี่เขาจะออกนี่เห็นไหม
แตงกวาทำไมมีหนาม
นี่ฝนตกอ่ะหนอนเยอะนะดูดิเนี่ย หนอน
อัน
นี่ก็หนอน
แรกไม่ใช่หนอน
อ้าว
อันนี้
นี่ไม่ใช่หนอนนะ
ต้นกระบองเพชร
ก็เห็นบีมบอกหนอนวะก็นึกว่าหนอนอ๋ออันนี้หนอนอันนี้หนอน
อันนู้นน่ะหนอน
อันนี้หนอน
อันนี้กระบองเพชร
แล้วดูพืชผักสวนครัวของเราโอ้
อ้าวจริงด้วย
โตเยอะมาก
ดูต้นกะเพราแม่ดิต้นเลย นี่อันนู้นต้นอะไรใครรู้มั้ง
ต้นแหละ
ต้นมะเขือเทศ
แล้วแต่
ไม่รู้จะออกลูกหรือเปล่า
นี่แตงกวาเราเอาไปทำอะไรอะนะบีม
แตงกวาเดี๋ยวไปกินกับน้ำพริก
กินไม่ได้มันใหญ่เกิน
กินได้
โอ้ยบีกินไม่ได้มันแข็ง
เดี๋ยวถ้าผ้ามาลูกใหญ่อะ
ดูดิ ใหญ่มาก